สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครู Gift จะมาสอนเด็กๆวาดภาพกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะวาดภาพเราต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเนาะ อุปกรณ์อย่างแรกก็คือกระดาษ กระดาษธรรมดา กระดาษรีไซเคิลหรือกระดาษที่หนูมีก็ได้นะคะ จากนั้นก็เป็นปากกาค่ะ ชิ้นที่2คือปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะ อุปกรณ์สุดท้ายก็คือสีค่ะ หนูสามารถใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้ เมื่อเรามีอุปกรณ์ครบแล้ว พร้อมกันแล้วไปวาดภาพกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆวาดวงกลมลงไป วงที่1วงที่2วงที่3วงที่4เมื่อวาดลงไปแล้วนะคะทายกันดีกว่าว่ารูปแรกเราจะวาดรูปอะไรเรื่องนี้เป็นอุปกรณ์กีฬาชนิดหนึ่ง เป็นลูกกลมๆเด็กๆวาดเส้นโค้งมา1เส้น เส้นโค้งมาเส้นที่2เสร็จแล้วค่ะ อุปกรณ์กีฬาชนิดนี้คืออะไรเด็กๆรู้ไหมมันคือลูกเทนนิสนั่นเองนะคะ ต่อไปง่ายมากเลยลูกนี้ ให้เด็กๆวาดจุดดำๆ3จุด อุปกรณ์ชนิดนี้เวลาจะเล่นต้องใช้นิ้วจิ้มลงไปในจุดนี้เองเด็กๆทายสิเขาเรียกว่าโบลิ่งค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูรูปที่3ให้เด็กๆวาดเส้นตรง2เส้นตัดกัน จากนั้นวาดเส้นโค้ง ข้างบนและข้างล่าง เสร็จแล้วค่ะ ลูกนี้ลูกอะไรเอ่ย ใช้มือตีเด้งดึงดึงดึงโยนลงห่วงเขาเรียกว่าลูกบาสเกตบอลนั่นเอง สุดท้ายเด็กๆวาดรูปรูปห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมตรงกลางลูกกลมๆเลย แล้วก็ลากเส้นตรง1 2 3 4 5จากนั้นวาดสามเหลี่ยมเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ วาดให้ปลายแหลมๆตรงกับเส้นตรง ก็จะได้ลูกอะไรเอ่ยคะนี่คือลูกฟุตบอลนั่นเอง เรามาระบายสีกันนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วาดได้ไหมเอ่ย มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ผลงานของเด็กๆก็จะได้มา1ชิ้นแบบนี้เลย เมื่อหนูได้ผลงานของหนูมาแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพสวยๆ กับผลงานส่งมาในกลุ่มไลน์ส่งให้คุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ